ก็ตามชื่อคลิปนะครับ กรดไหลย้อนขึ้นคอ วิธีรักษาที่คุณไม่ควรพลาดนะฮะ ก่อนเริ่มต้นก็ต้องเรียนให้ทราบว่าคลิปนี้มีจุดประสงค์เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ ไม่ใช่คำแนะนำทางการแพทย์นะครับผม ก็ ผมก็เป็นคนไข้คนที่เป็นกรดไหลย้อนนะฮะ มา คือถึงแม้ผมจะบอกในชื่อคลิปว่าวิธีรักษาที่คุณไม่ควรพลาดเนี่ย แต่ว่ามันก็คือวิธีเบสิคทั่วไปในการรักษานี่แหละครับผม ซึ่งผมต้องบอกว่าที่เรื่องที่ผมพูดเนี่ยผมเคยพูดไปในหลายๆคลิปแล้ว ก็ถือว่าคลิปนี้มาทบทวนกันอีกรอบนะผม เผื่อคนเจอคลิปนี้ครั้งแรกนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ เคยพูดไปแล้วก็เป็นคลิปที่เก่ามากแล้ว ก็ถือว่าทบทวนแล้วกันนะฮะ เผื่อใครอยากฟังนะครับผม ก็มันก็เป็นสิ่งที่คนที่เป็นกรดไหลย้อนทุกคนควรรู้แล้วก็ควรทำนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าหากเพิ่งเป็นกรดไหลย้อนแล้วอ่ะต้องใจเย็นนะครับผม ถ้าจะรักษาหายขาดเลยอ่ะ อย่างน้อยต้องใช้เวลา สองถึงสาม เดือนขึ้นไปเลยนะครับผม อันนี้ผมได้ถามหมอโดยตรงเลยนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือ การไปพบแพทย์เพื่อเอายานะครับ ผมไม่ได้กวนกวนนะครับผม คืออย่างน้อยอ่ะคุณต้องได้รับการวินิจฉัยว่าคุณเป็นโรคกรดไหลย้อนจริงไหมโรคกรดไหลย้อนขึ้นคอจริงไหม คือก่อนที่ผมจะรู้ว่าผมเป็นโรคกรดไหลย้อนขึ้นคอนี่ก็ ก็ค่อนข้างนานนะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะตอนแรกนึกว่าเป็นโรคคอปวดคอคออักเสบอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเป็นกรดไหลย้อนขึ้นคอนะฮะ คือการไปพบแพทย์เนี่ย อย่างน้อยมันก็ได้ ยาลดกรดนะครับผม ยาลดกรดในกระเพาะ ยา ผม ผมลืมไปว่าได้ยาอะไรบ้าง ก็ คือได้หมดครับ ไม่ว่าจะไปแบบประกันสังคม หรือเข้าโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ผมไปมาหมดแล้ว ข้อแตกต่างเนี่ยอยู่ที่ว่าแบบเอกชนน่ะ ถ้าหากคุณไปอ่ะ คุณจะได้กาวิสคอนนะครับผม แต่ว่าต้องบอกว่ากาวิสคอนเนี่ยไม่รวมในประกันสังคมนะครับ กาวิสคอนนี่ก็ถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะผม ถ้าพูดง่ายคือกาวิสคอนน่ะ คุณสมบัติคือมันไปเคลือบกระเพาะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนจากกรดให้เป็นกลางได้ ไม่ทำให้เราปวดท้องจากการระคายเคืองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ ตัวช่วยแบบเร่งด่วนฮะ แต่ถ้าไม่กินก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่ากาวิสคอนก็เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งก็ได้ เพราะว่าคนที่หลายคนหลายคนที่ผมรู้จัก ก็หายจากกรดไหลย้อนโดยที่ไม่ต้องทานกาวิสคอนนะครับผม แต่ส่วนตัว ผมอะ คุณหมอจ่ายให้ผมเยอะมากๆ เยอะเกินไปด้วยซ้ำผมคิดนะ อ่าแล้วก็อย่างที่สองนะครับ การปรับพฤติกรรมนะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดเลยครับ แม้รักษาหายแล้วก็ควรปรับพฤติกรรมต่อไปนะครับผม ถ้ามีวินัยนะ คืออย่างเช่น พวกไม่เอนตัวลงนอนหลังจากกินข้าวเสร็จ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะฮะ เพราะว่าการเอนตัวลงนอนหลังจากกินข้าวเนี่ย พอเรากินข้าวปุ๊บ อาหารก็อยู่ในกระเพาะใช่ไหม ร่างกายเราหลั่ง ร่างกายเราหลั่งกรดออกมามากกว่าปกติ เพื่ออยากย่อยอาหารพวกนี้ไวๆ พอเรานอนกรดก็สามารถไหลมาที่อกได้ แล้วก็ไหลมาที่คอต่อ ทำให้เรากลายเป็นกรดย้อนขึ้นคอนะฮะ คือการเป็นกรดไหลย้อนขึ้นคอ ผมก็เคยถามหมอนะครับว่าเฮ้ยเอนตัวลงนอนเนี่ยตั้งสี่ชั่วโมงเลยเหรอหมอ หมอบอกว่ามันควรจะสี่ชั่วโมงเลย คือในเน็ตทั่วไปเนี่ยอาจจะว่าสามชั่วโมงนะฮะ แต่ว่า คุณหมอผมบอกว่าสี่ชั่วโมงเลย ก็นอกจากนี้เนี่ยก็การกินมื้อดึกก็สำคัญนะครับผม เพราะว่าการกินมื้อดึกมันก็ไม่ต่างอะไรกับการกินเสร็จเราก็ต้องนอนอยู่แล้วใช่ไหมอืม แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ การกินครับผมการกินพวกอาหารย่อยยากหรืออาหารที่มีกรดเยอะนะฮะ อาหารย่อยยากก็พวกข้าวเหนียว หรือพวกของทอดต่างๆ อาหารที่มีกรดเยอะก็พวกเช่นมะนาวหรือว่าส้มตำผลไม้พวกมะนาวหรือสับปะรด ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำคลิปกับกาแฟชาและกรดไหลย้อนนะฮะ ถ้าตามแหล่งอ้างอิงเนี่ยเขาได้ทำการทดลอง และผลก็ออกมาว่ากาแฟเนี่ยไม่ได้มีผลกับกรดไหลย้อนขนาดนั้นนะครับผม แต่อย่างไรก็ตามร่างกายคนเราไม่เหมือนกันนะ บางคนแพ้อาหารทะเล บางคนไม่แพ้อาหารทะเล เรื่องนี้ก็เช่นกัน ทุกอย่างลองด้วยตัวเองก่อนนะครับผม แล้วก็เรื่องที่ต้องทำใจนิดนึงนะฮะ ถ้าอยากหายกรดไหลย้อน ก็ต้องเลิกสูบบุหรี่ เลิกเหล้านะฮะ เลิกเหล้าเบียร์ไปก่อนเลย คือ ถ้าเลิกได้ก็ก็ควรเลิกอ่ะ เพราะว่าไอการสูบบุหรี่มันก็ทำให้กรดในกระเพาะหลั่งออกมามากกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะฮะ อย่าไปเครียดกับมันมากครับผม กรดไหลย้อนมันหายได้ มันต้องใช้เวลานิดนึง การเครียดเนี่ยร่างกายมัน คือมันเป็นอะไร คือร่างกายเราร่างกายมนุษย์มันค่อนข้างมหัศจรรย์นะ ถ้าเราเครียดปุ๊บเราคิดมากกรดมันจะหลั่งออกมามากกว่าปกติเลยในกระเพาะอ่ะ คือเป็นเรื่องธรรมดาเนาะที่แบบเครียดแล้วแบบเครียดแล้วทำให้เราปวดท้อง เพราะว่าการที่เราเครียดอะ ร่างกายมันจะหลั่งกรดออกมาปกติเลยหลั่งกรดออกมามากกว่าปกติ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมร่างกายถึงเราเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็อย่าไปเครียด อย่าไปเครียดเรื่องกรดไหลย้อนนะครับ คือไม่ควรเครียดอะเอาเป็นว่ามันหายยาก หายนาน แต่มันหายได้อะผมก็พูดสั้นๆอย่างนี้นะฮะจึงก็ไม่สั้นละพูดไปห้านาทีแล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับผม ยากสุดก็พวกการคุมการกินผมเชื่อเลย การคุมการกินมันยากที่สุดแล้ว แต่หายได้ครับผมเชื่อผม ขอทุกคนโชคดีครับ